เอาละโย่ซับสวัสดีนะครับทุกๆคนวันนี้มาอยู่ในเกม A One Piece Game นะครับผม วันนี้ก็จะมาให้ดูอัปเดต หก นะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาก็อัปเดตมาเป็นการลงดันนะครับผมนี่ จะมีตัวกิกกี้พวกนี้วิ่งนะตีโคตรแรงนะทุกคนตีเป็นหมื่นเลย นะครับผมแล้วก็เออตรง wave ตรงนี้นะผม โดย wave จะมีทั้งหมด สามสิบ wave นะผมเออ wave ง่ายๆมันก็จะมี wave หนึ่งถึงประมาณ wave สิบเก้าผมก็จะง่ายๆนะ แต่ว่าพอ wave ยี่สิบถึง wave ยี่สิบหกก็จะเป็น wave ที่แบบ เลือด เก้าหมื่น โดนตีแค่แบบทีสองทีก็ตายนะ เพราะมันตีกันสี่ห้าหมื่นเลย นะครับผม แล้วก็เออพอ wave ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตีตีไปเดี๋ยวมันก็ตายนะ ตีตีไปเดี๋ยวมันก็ตายโอ้เอาหมวกทะลุหน้าเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บนี่ก่อนนะครับผม แล้วก็นะครับผมอีกระบบที่มันเพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะเป็นเอ่อ accessory นี่เออ อ๋ออ๋อมันตีกันเบาๆ ก็จะเป็นเออพวก ของตกแต่งนะผมพวกเครื่องประดับนะผมโดยจะมีของบอส น่าจะทุกตัวนะผมบอสทุกตัวนะผมก็จะมีของ ที่บวกนะผม โดยที่เดี๋ยวผมจะไปรวบรวมในเอ่อน่าจะคลิปต่อไปนะผมถ้าได้ทำนะผมก็จะมีของ วีวอวีวอรถที่ไหนไม่รู้ขับนะผมขับทุกครั้งนะเวลาผมอัดคลิปอะขับทุกครั้งเลยเวลาไม่อัดก็ไม่ขับกันเลยนะโอเคดี และต่อไปก็จะเป็นโค้ดนะผมโค้ดก็เดี๋ยวผมจะหามาใส่ให้นะผมอ๋อแล้วก็ลืมไปอีกอย่างหนึ่ง ดาบของรอแล้วก็ผลปีศาจของรอนะครับผมก็จะ drop จากการลงดันนะครับผม drop จากการลงดันโดยการตีไอ้พวกนี้นะผม นี่ drop จากการตีไอ้พวกนี้นะผมนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Daily Reward นะผมซึ่งเราต้องจอยกลุ่มเขาก่อนนะครับผมซึ่งกลุ่มก็จะเออก็คือตรงผู้สร้าง map นะผมก็จะจอยตรงกลุ่มนั้นไปนะแล้วเขาก็จะเอ้ยแล้วเราก็จะรับสามารถรับ Daily Reward ได้นะครับผมโดยที่ เออวันหนึ่งถึงวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้มันจะเป็นเงินนั้นแล้วก็วันต่อมาจะเป็นคูณ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็คูณเงินนะผม โดยวันที่เจ็ดก็จะเป็นการสุ่มผลปีศาจน่าจะเป็นสุ่มผลปีศาจฟรีนะผม นี่ นี่แหละ โดยไอ้ลงดันตอนนี้ผมลองลงกันมาหลายรอบแล้วนะผมซึ่งเออก่อนลงดันก็ ก่อนลงดันก็แนะนำว่าเออลบ เขาเรียกอะไรขายดาบไปก่อนนะผมขายดาบไปก่อนนะ ขายดาบแล้วก็ขายพวกของที่เราเอ้ยเออขายแค่ดาบไปก่อนนะผมแล้วก็มาลงนะครับผม นี่ นี่ครับผม สำหรับอัปเดตนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะผมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็น่าจะมาเออรวบรวม พวกของใส่นะผม นี่รวบรวมพวกของพวกนี้นะผม ว่าของลูฟี่มันจะเป็นบวกเลือด สองพันห้าร้อย นะ โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็เออน่าจะจบแค่นี้นะผมก็สวัสดีครับวัยรุ่นทุกคน โอ้โอ้ผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งผมลืมบอกเรื่องการลงดันนะครับผมการลงดันก็คือเราจะมีสามชีวิตนะครับผมเราจะมีสามชีวิตนะเพราะว่าชีวิตต่อไปก็เออคุณสามารถไป Robux เพื่อเติมเกมเราได้อะไรประมาณนั้น แล้วก็สามารถลงได้มากสุดสี่คนนะครับผม แล้วก็เวลาตายเราจะมีเวลาสิบห้าวินะในการแบบเออไม่รู้ดิมันให้เกาะมาสิบห้าวินะครับผม แล้วก็เรื่องการลงดันก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการลงดันครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการลงดันจริงๆนะ แล้วก็จะมีอีกอัปเดตหนึ่งน่าจะเป็นอัปเดตหน้านะครับผมนั่นก็คือเป็น Phoenix วี ทู นะครับผมปีกสวยมากๆนะผมทุกคนเดี๋ยวถ้าผมได้มาผมก็จะเอามารีวิวนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ ขอบคุณครับที่ดูจนจบ แล้วก็บอกไอรี่ด้วยว่าไอ้ไอ้พวกไอ้พวกไม่ขายการ์ดจอมันมันไม่เฟี้ยวหรอกจริงๆนะ